สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวตามที่สัญญากันไว้นะครับ กับตัวชาร์จไฟนะครับ ชาร์จแบตมือถือ แบต power bank นะครับหลอดไฟแสงสว่างเวลาไปแคมป์หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ จ่าย 5 โวลต์ 3.1 แอมป์นะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้มานะครับ ผมติดแล้ว นะครับ เป็นรุ่นที่มี ไฟสีฟ้านะครับ อาจจะมองเป็นสีม่วงๆ แต่ตัวจริงก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นฟ้าเข้มๆ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นไฟสีแดงนะครับ อันนี้มีตัววัดโวลต์ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง USB 2 ช่องนะครับ มีฝาปิดกันน้ำ อันนี้ ใส่วันแรกก็ตากฝนมาเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ สายที่ให้มา ก็จะยาวของผมเป็นรุ่น LED นะครับ เวฟ LED ก็สามารถ ถึงตัวแบตที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ในกล่องมีขายึดแบบนี้มาให้เลย มีขายึดตัวที่เป็นหูกระจกมา แล้วก็มีขายึดที่เป็น แฮนด์บาร์นะครับ มาก็ใส่ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ในกล่องมีฟิวส์มาให้นะครับ มีฟิวส์หลอดมาให้สองอันนะครับ แล้วก็ติดตั้งมาในสายเลยอีก1อันนะครับ สำหรับตัดไฟในกรณีที่ไฟจ่ายเกิน 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ให้มาแล้ว พออันนี้แชร์ในแบบที่เป็นเวฟปลาวาฬนะ ก็ สายที่ให้มานะครับ ผมร้อยผ่านติดตั้งฝั่งนี้ร้อยผ่านเข้าไป จริงๆถ้าจะให้สวยก็ร้อยเข้าไปช่องตรงนี้ แล้วก็ ปลายสายเนี่ยมันมาเป็นสองสายนะครับ เป็นบวกลบ2สายเนี่ย บวกเข้าบวกแบตนะครับ ลบก็เข้าลบนะครับ หรือเข้าโครงกาวก็ได้ แต่ว่าลากมาตรงนี้เนี่ยสายถึงเนี่ย ผมใช้เทปพันสายไฟนะครับ พันปลายกับ cable tie นะครับ ให้มันเป็นไกด์ในการแหย่นะ มันจะแหย่ง่ายนะครับ ก็เคยแหย่ลงมาผ่านคอนี่ผมไม่ได้ถอดนะ ก็คือแหย่ใช้ cable tie ตัวยาวๆหน่อยครับ พันใส่ปลาย มันก็จะแข็งๆแล้วก็แทงออกมาได้ แทงออกมานะครับ ตัวนี้จะมีหลอดฟิวส์นะครับ เป็นที่ใส่ฟิวส์หลอดเมื่อกี้ ผมล็อก cable tie ต้นทางตรงนี้นะครับ ก็ลอดผ่านลงมาที่คอ แล้วก็มารัด cable tie ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่จะมีจุดยึดตรงนี้อีกครับ รัด cable tie ไว้ตรงหลอดฟิวส์นี่ครับ แล้วก็ส่งมันลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้จะมีปลั๊กอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้นะครับ แต่ระวังขามันงอ นะครับ ก็ เข้าลงไปข้างล่าง ก็จะมาทะลุตรงนี้นะครับสำหรับเวฟ LED นะครับ ที่แบตอยู่ตรงนี้ก็ สามารถถอดฝาแบตแล้วก็เข้าบวกเข้าลบนะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีสวิตช์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ มีสวิตช์ เปิดปิดตัดต่ออยู่ด้านหลังด้วยนะครับ วัดแอมป์นี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เพราะว่าผมลองวิ่งดูนะครับ ปกตินะครับแบตเตอรี่นะครับ แผงชาร์จเนี่ย ก็จะชาร์จไฟ แล้วก็จะไม่ชาร์จตอน 5,000 รอบนี้ก็จะชาร์จจนสูงสุดแล้วนะครับ ก็ใช้ ดูได้คร่าวๆอยู่นะครับ ว่าเวลาเร่งถึง 5,000 รอบ 6,000 รอบ 7,000 รอบเนี่ย ไฟมันก็ค้างอยู่ของผมอยู่ที่ 13.9 โวลต์นะครับ ก็ถ้าไฟมันวิ่งไปแล้วค้างแล้วก็หยุดเนี่ย แสดงว่า แผ่นชาร์จยังโอเคอยู่นะครับ ก็คือไม่ชาร์จเกิน ถ้าชาร์จเกินแบตอาจจะบวมได้นะครับ ถ้าชาร์จไปเรื่อยๆไม่ตัด แต่ว่าถ้าชาร์จแล้วมี ตัดตรง 5,000 รอบนะครับ ก็ หรือว่าเครื่องรถผมมันไม่มีวัดรอบเนาะ แต่ว่าเร่งแล้วมันมีแบบไม่ไปต่อ นิ่งๆได้ แสดงว่า มันตัดได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ใช้มาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เจอฝนมาแล้ว 2 วันนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะ อันนี้ผมก็วิ่งงานค่ายนี้อยู่นะครับ เสื้อเขียวอยู่นะครับ ก็มีอันนี้แฮนด์บาร์จับมือถือนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชาร์จ แล้วก็ใช้ชาร์จได้ เลยนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ชาร์จเร็วด้วยนะครับ 3.1 แอมป์นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เพื่อนๆเผื่อใครสนใจนะครับ ผมก็ทำ ลิงก์ของร้านไว้ให้ตรง คอมเมนต์ปักหมุดไว้นะครับ แล้วหรือว่าในรายละเอียดของคลิป ก็ได้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์รถนะครับ โดยเฉพาะเวฟที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ หรือว่าบำรุงรักษายังไงบ้างนะครับ ก็จะเอามาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปถัดไปครับ